เอามานายครับ
เนี่ย
มีสามหน้า สามหน้าเลยต้องอยู่เข้ามาข้างใน ของเราอายุน้อยเขาเพื่อน มาทีหลังเขา
อ๋อ ทางเจ๊ป้อมก็ยังไม่มาอีกเลย ทางลุงเปียกก็ยังไม่มาเลย ไอ้
อืม
เฮ้ยไม่ต้องนั่นมั้งไม่ต้องรอมั้งโอนไปเลย มันไม่มีแล้วอะ ไอ้มันก็มีนะมันมีอีกแต่ยังไม่มา
รีบไปตัด
ป๋าถ่ายหนูดิ
อ่าไปไปตัดไปเลยเดินไปไป
หันมาเร็วหันมา
เอาเร็ว
ต่อแถว ฐานไม่ตัดฐานไม่ต้องฐานตัวเล็กไปตัดไม่ได้
เดี๋ยวน้ำไม่พอนะเว้ย
แต่โดนบาดมือหนูอ่ะ
อืม
น้ำ
จะถอดลูก